สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังรับชมช่างวุฒิทำกินเที่ยวนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งเสื้อสูบครับ เป็นหยังขึ้นมาเบิ่งเสื้อสูบนี่ครับ เสื้อสูบ ตอนนี้เป็น สี่ บี บี ครับ Isuzu หนึ่งร้อยสิบแรงหนึ่งร้อยสิบห้าแรงเลยนะครับผม เป็นรถ บรรทุกหกล้อนะครับ ส่วนมากครับผม ส่วนมากที่ผมเห็นนะครับ ตรงระหว่างปลอกสูบมันจะทรุดลงนะครับผม มันจะทรุดลง มองยังสีมันจะทรุด แต่ว่าเสื้อตัวนี้โดนๆจะเห็นเทื่อนึงครับ มันจะบ่ทรุดตรงนี้นะครับผม ตรงนี้มันบ่ทรุด มันจะมาทรุดอยู่ข้างๆนี่ครับเนี่ย เห็นบ่ครับ มันจะเป็นวงรีเลยนะครับผมเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอันอันขาวๆนี่คือห้อยหินสายหนามันกินนะครับเนี่ย เห็นบ่ครับ ตัวนี้ก็กิน อ่าระหว่างปอกสูบบ่มีปัญหานะครับผม แต่ว่ามันจะมีปัญหาด้านข้างนะครับ เนี่ย เห็นบ่ครับเนี่ย ด้านข้างสิอันนี้ก็เนี่ยเนี่ย เป็นวงเลยครับ สังเกตง่ายๆชัดบ่ครับให้พี่น้องเบิ่งกันชัดเนาะ เนี่ยนี่ก็เป็นวงครับ อันนี้คือกัน ที่มันดันเพราะว่าลูกสูบกระบอกสูบมันขึ้นมานี่ครับมันมีรูน้ำอยู่นี่ครับเนี่ยนี่รูน้ำนะครับ อันนี้รูน้ำ อันนี้เป็นดำๆนี่ครับที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เด้อ ดำๆนี่ครับ นี่แหละ มาเล่นให้ดันตรงนี้นะครับผมสำหรับ รถหกล้อรถสิบล้อนะใช้งานหนักๆโดนๆครับจะเห็นเทื่อนึงเนาะก็เลยเอามาให้พี่ให้น้องเบิ้ง อ่ามันอ่ะอันนี้คือเสื้อสุดนะครับสุดเป็น สุดเป็นบางมองบางจุดนะครับ มันฮ้อนนะครับทำงานหนักก็เลยต้องเอามา แก้ไขโดยการปาดหน้าเสื้อสูบนะครับผม อ่านี่แหละครับทางเทียปัญหามันก็บ่ได้ว่าอยู่ อยู่หม่องนี้เสมอไปนะครับ แต่ว่าส่วนโดยโดยมากแล้วปัญหาจะอยู่แถวนี้แหละครับเนี่ย แถวนี้ โดนๆเทื่อนึงก็จังจะพ้อมาปัญหามาอยู่ด้านข้างนะครับ เป็นเสื้อสูบรถ Isuzu สี่ บี บี นะครับ รถหกล้อ อาการน้ำดันนะครับน้ำดันหม้อน้ำ ครับเรือออกมาแล้ว ฝาก็มาเช็คคือกัน ฝาบ่เป็นหยังครับบ่โกง แต่เสื้อมีปัญหาเนาะกับแปลกคือกันหรือว่าเพิ่นเปลี่ยนฝาใหม่ก็บ่จักเนาะ เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับผม พ้อกับช่างอุด ไม่คลิปหน้าครับผมติดตามเบิ่งว่าคลิปต่อไปสิแม่นหยังเนาะ มีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่ก็เบิ่งเบิ่งไปครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ